อยู่ดีๆผมก็มีพี่สาวสุดเทพตอนที่ สี่สิบหก แปลโดยเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่ ก็ก่อนที่จะไปรับชมฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ถ้ากดแล้วก็อย่าลืม ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเขาด้วยล่ะ ก็ไปเริ่มรับชมรับฟังคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย ดูเหมือนว่าจะรอดไปได้สินะเฮ้ย ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงเวลาตายของเธอสินะ เลิกบ่นแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะครับพี่สาว ห้องโถงใหญ่ของเจ้าสำนักหยินหยาง เจ้านี่โชคดีนะ เพราะเป็นแค่พิษกระจอกงอกง่อยกระดอยหมา จึงเอาของได้มาง่ายได้อะนะ ถ้าเป็นพิษแรงๆแล้วก็มึงได้ตายหาไปแล้วเลยนะ เมื่อเจ้าหายดีแล้วเจ้าก็ต้องไปทำภารกิจต่อ อะเอ๊ะ ตอนนี้ข้าไม่ใช่นักฆ่าอีกแล้ว และข้าจะไม่ทำตามภารกิจของเจ้า เห็ม นี่เจ้าชอบเจ้าเด็กนั่นจริงๆเหรอเนี่ย เจ้าที่เป็นนักฆ่ามืออาชีพที่ฆ่าคนโดยไม่ลังเลเนี่ยนะ เอ้ย ก็ถ้ามีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับว่าแม่ผมบ่นน้องอยู่นะครับ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ไม่ต้องเข้ามายุ่ง เสี่ยวหาว เจ้าไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่นหรอก สงสัย ต้องสั่งสอนเจ้าอีกใช่ไหม เจ้าถึงจะจำว่าอย่าไปบังคับคนอื่น อืม ตีแม่งเลย สสร้างเซียน เฮ้ย ตกใจไปเลย สร้างเซียน เจ้า อืม เจ้านี่ยังชอบมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงตลอดเลยนะ กูนี่ตกใจหัวใจแทบวาย ไม่ต้องพูดนอกเรื่อง ข้าว่าตอนนี้เจ้าชักจะล้ำเส้นไปหน่อยนะ โหดจัง น่ากลัวจังเลยก็มาดิครับพี่ ข้าไม่ได้ล้ำเส้นใครที่ไหน ข้าแค่อยากจะฆ่าเชียวบูให้ตายก็แค่นั้นเอง แล้วเหตุผลที่เจ้าต้องฆ่าเชียวบูล่ะ เพราะข้ายังไม่อยากตายยังไงล่ะ เฮ้ยมันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับ จบแบบค้างหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะค้างนะ อืม